สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีน VIP เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 18 กันยายน 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับจีน VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 5 กับ 4 ตัวรองก็คือ 8 กับ 7 50 51 53 56 57 58 40 41 42 45 47 48 48 58 57 470 แล้วก็ 142 จับคู่ก็ 4554 4774 4884 8558 8778 นะ ต่อไป จีน VIP บ่าย ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 8 ตัวรองก็คือ 1 กับ 7 00 01 02 07 08 09 80 82 84 85 87 88 780 704 001 810 แล้วก็ 871 นะคะ 871 หรือจะ 718 หรือจะเป็น 187 ก็ได้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายนะ อย่าลืม บ่ายซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายด้วยนะ เอาสลับจับคู่ซื้อนะ ต่างกันแค่ 4 กับ 5 0 กับ 1 นะ นอกนั้นก็เลขตัวเดียวกัน 7 กับ 8 8 8 7 7 8 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ ขอให้จังๆ 3 ตรงๆเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ